พี่สามารถตกลงแล้วพี่สามารถมีบุตรและธิดาทั้งหมดกี่คนคะ
ผมมีสามคนครับ
เหรอกับภรรยาคนแรก
ก็มี คนแรกฮะมีคนเดียวฮะกับลูก
อืม
มีกับภรรยาคนแรก
เอ่อชายหญิง
สองคนโตเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นชายเหรอคะ
ฮะคนเล็กเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อคนเล็กเป็นหญิงนะคะเป็นชายหมดไม่มีกระทงกระเทยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่มีฮะไม่มีครับ
ผู้ชายหมดเลยเหรอคะได้ข่าวว่าเออลูกคนกลางก็คือผู้ชายคนที่สอง
ครับผม ฮะ
หล่อมาก
อืม
จริงหรือเปล่าครับพี่มาศเขาลือกันทั้งวงการว่าอุ้ยลูกสามารถพยัคฆ์อรุณหล่อสุดๆ
ผมก็ว่าเขาเป็นเด็กที่หน้าตาดีแต่ลูกชายผมสองคนหน้าตาดีทั้งคู่นะไอ้คนโตก็หล่อ
อ่ะเหรออ่าเราดูซิเรามีรูปไหมเราอยากเห็นจังเลยอันนี้คนไหน
ฮะ มีไหม อันนี้คนกลางฮะคนกลางแต่คน
โอ้แม่เจ้าหน้า
คนโตคงไม่น่าจะมีเพราะเขาไม่ค่อยอยากถ่ายรูป
อันนี้นี่คนคนกลางเหรอ
คนนี้คนกลางครับ
โอ้โหคุณพระคุณเจ้า ได้คิ้วพ่อไปเต็มเต็ม
ก็เหมือนผมสมัยหนุ่มๆ
แล้วอีกหน่อยจะมีมีหนวดไหมจะมีโอ้โหดูคิ้วตายแล้วนี่เอากลับมาเถอะ มาเข้าวงการบันเทิงดังระเบิดพ่อจัดคิว <laughs> นี่นี่นี่
อ๋อนี่คนคนโตฮะ
แล้วผู้หญิงเสื้อลายนั่นล่ะคะ
นั่นลูกสาวคนเล็กเขาเพิ่งกลับมาเมื่อหกเดือนที่แล้วกลับมา
อ๋ออันนี้มาเมืองไทยแล้วก็ไปหาพ่อ
มาเที่ยวเมืองไทย ฮะ ก็เวลาผมไปอเมริกาเขาก็จะบินมาหาผมทั้งสองคนฮะ
เนาะคะ
ก็จะมาอยู่กับผมอาทิตย์มั่งสิบวันมั่ง
อ๋อตอนนี้พี่เอาลูกไปทิ้งไว้ที่อเมริกาเหรอคะ
เขาไปเรียนอยู่ที่นิวยอร์กครับ
ทั้งสามคนเลย
สองคนนะคนโตอยู่กับผมช่วยสอนมวยให้ผมอยู่
อ๋อแล้วประทานโทษอดีตภรรยาของพี่อยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่อเมริกา
ฮะ เขาไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่นิวยอร์กเหมือนกันฮะเขาก็เลยเอาลูกสองคนไปเรียนที่นู่นกันหมด
อ๋อ โอ้ก็โชคดีของลูกไปเลยได้เรียนหนังสือดีๆเลยนะแล้วพี่
ฮะ ครับ ฮะ ก็คนคนคนกลางนี่เขาเรียนหมออยู่ด้วยนะเขาเป็นคนเรียนเก่งทั้งคู่ฮะ
ค่ะ อ๋อลูกชายคนไหนเรียนหมอ
คนกลางฮะ
อ๋อคนนี้เรียนหมอด้วยอุ้ยตายเป็นคุณหมอที่หล่อขนาดนี้คุณพระคุณเจ้า
ฮะ ฮะ
ทำไมเขาทำบุญด้วยอะไรนะคะทั้งหล่อด้วยหัวดีด้วย
ฮะเขาเป็นเด็กหัวดีตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วฮะ
อืมพี่คงทำบุญไว้เยอะนะลูกเต้าออกมาดูดีหมดลูกสาวสวยสวยทำไมขาวจั๊วอย่างนั้นน่ะ
ฮะผมก็อย่างว่าโชคดีฮะมีลูกสามคน
แฟนพี่อดีตแฟนพี่ขาวหรือเปล่า
ก็เป็นคนขาวอยู่
โชคดีนะเขาไม่ได้ดำๆของพ่อไปนะ
เมื่อก่อนผมเป็นคนขาวนะ
แล้วทำไมพักนี้มันได้มอมแมมอย่างนี้ล่ะคะ
เป็นเพราะว่าผมดื่มเยอะดื่มมาตั้งแต่หนุ่มๆมันคงไปเผาผลาญข้างในเมื่อก่อนตอนสมัยผมสิบสิบสี่สิบห้าผมเป็นคนขาวฮะ
อ๋อ
ฮะ
ดื่มน้ำแก้ควยกับน้ำชา
นั่นแหละผสมกัน
เยอะมากผสมกันแล้วก็โซดาลอยหน้านะคะมันก็เลยเป็นเยี่ยงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเครื่องดื่มพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เราดีเลยแล้วไปดื่มทำไมล่ะ
<laughs> ผสมกัน ฮะ เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้นะสังคมไปกับเพื่อน
แล้วตอนนี้เลิกดื่มหมดเลยไหมคะ
ตอนนี้ก็เลิกเป็นบางอย่างฮะ
เหรอคะ
เหลือแต่ของอ่อนๆเอาไว้ พวกเก๊กฮวยเอาไว้
อ๋อ เอาเหลือแค่หวยเบาๆฟองเยอะๆหน่อยไม่เป็นไรโอเคทราบว่าภรรยาคนปัจจุบันเป็นคนดีมากพี่สามารถเป็นคนมีบุญ
ฮะ ครับ
ได้ผู้หญิงแต่ละคนเมียแก้วเมียขวัญทั้งนั้น คนปัจจุบันชื่อหญิงเราเรียกกันว่าคุณหญิง ได้ข่าวเขาน้องหญิงเขาดูแลพี่มาศดีเหลือเกิน
อ่าน้องหญิงน้องหญิง ทุกอย่างฮะ
นั่นน่ะสิ
ดูแลทุกอย่างบางทีเขาก็บ่นผมทุกวันเหมือนกันฮะ
อืม
เขาก็บ่นบางทีเราก็รำคาญเหมือนกันนะ
ไม่หรอกเขารักพี่มาก
แต่ใช่ฮะเขาพยายามอยากให้เราดูดี
เสื้อพงเสื้อผ้าหน้าตา ได้ข่าวว่าเครื่องสำองสำอางก็มามาถนอมกลัวพี่มาศจะแก่จริงก็ป่ะไหนเล่าสิเขาทำอะไรให้บ้าง
ฮะ ก็ ทุกอย่างฮะ บางทีช่วงไหนที่งานเยอะเขาก็จะมีสูตรของเขาพวกขมิ้นพวกชันพวกอะไรผสมน้ำผึ้งผสมนม ทาหน้านอนสักชั่วโมงให้มันแห้งแล้วก็ค่อยล้างออกทาครีมทาอะไรให้เขาจะ
อ๋อนอนนอนหนุนตักเมียให้เมียมาร์กหน้า
ก็ประมาณนั้นฮะ
ไอ้ตายแล้วน่าอิจฉาความสุขมากเลย
ฮะ ก็จริงๆเราก็ไม่ได้อยากทำมันต้องนอนเป็นชั่วโมงกว่าจะแห้ง
อืม
เราก็ต้องยอมเพราะถ้าไม่ทำเขาก็บ่น
อืม
อย่างเสื้อผ้าเนี่ยผมซื้อเองไม่ได้ ถ้าผมซื้อเองไปผมไม่ได้ใส่ เขาต้องเป็นคนซื้อทุกอย่าง
เพราะว่าเขาซื้อแล้วเขาเห็นเราซื้อแล้วไม่ได้เรื่องใช่ไหม
ไม่ได้เรื่องประมาณนั้นเขาว่าจะออกไปทางลาวทางอะไรมั่งแต่งแบบเซลล์ๆอ่าประมาณนั้น
อืม อ่า เราก็เลยต้องให้เขาเป็นคนจัดการให้เราทั้งหมดพี่มาศพี่มาศเป็นนักมวยนะพี่ก็แมนแมนนะพี่ต้องมานั่งดูแลเสริมหล่ออะไรแบบนี้
ทุกอย่างฮะ ฮะ ก็สมัยผมเป็นนักมวยผมไม่เคยมาดูแลแล้วผมเป็นคนที่ไม่เคยใช้แป้งไม่เคยใช้น้ำหอมไม่เคยอะไรจนทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยใช้
ทุกวันนี้ก็ไม่เคยใช้น้ำหอมเลยเหรอคะ
ไม่ใช้ฮะ
ทำไมล่ะใส่ให้มันหอมๆหน่อย
ผมไม่ค่อยชอบกลิ่นมันมั้งฮะ
เหรอ
แล้วผมก็ไม่เคยใช้แป้งไม่เคยอะไรจนทุกวันนี้อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวก็ใส่เสื้อเลย
ยังดีนะยังเช็ดตัวดีไม่ใส่เสร็จตัวเปียกๆก็สวมเสร็จวิ่งออกมาเลยหัวสะบัดสะบัด
ถ้าหน้าร้อน ถ้าหน้าร้อนก็มีเหมือนกันฮะ
ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตง่ายๆแบบนี้เนาะพี่มาศนะคะ
ง่ายๆนักมวยฮะ ครับ
ค่ะต้องถามนิดนึงสิคะภรรยาพี่คือน้องหญิงอะเขามีสูตรวิธีการดูแลใบหน้าและเสริมหล่อให้พี่เยอะมากเลยเหรอคะ
เขาก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันฮะ
เช่นอะไรบ้าง
ครีมพวกนี้เขาก็จะไปหาซื้อมาให้ผมไปหาหมอก็ซื้อมาแล้วก็เพราะถ้าเขาไม่ทาผมผมก็ไม่ทา
อ๋อ อื
อย่างทุกวันเนี้ยคือก่อนนอนต้องทาผม
ม
แต่ถ้าเขาหลับปั๊บผมขึ้นมาทีหลังก็ไม่ได้ทา
พี่ถามจริงๆพี่ยอมรับไหมว่าไอ้พวกเครื่องสำอางทาพวกเนี้ยมันทำให้หน้าพี่ดูดีขึ้น
มันก็ช่วยได้ฮะ
อ
ช่วยได้เพืราะเมื่อก่อนเองผมไม่เคยใช้ของพวกนี้
ม เหรอคะ
จนมาอยู่กับกับภรรยาคนนี้แหละเขาก็จะพาไปหาหมอไปซื้อยาที่หมอซื้ออะไรมา
อืม พี่ก็เชื่อเมียหมดเลยเขาจัดอะไรให้พี่ก็ยอมหมดเลย
ลองไม่เชื่อดิครับ
ทำไมโดนตบเลยเหรอ
<laughs> มันก็บ่นทั้งวันน่ะ
บ่นทั้งวันอุยตายคุณพระคุณเจ้าอ่ะโอเค ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด